เพื่อนสาวชาวญี่ปุ่น เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเกลือชมพู เชื่อหรือไม่ว่าเกลือเกี่ยวข้องกับความสะอาดต่างๆ ทั้งเรื่องการชำระล้างกำจัดสิ่งสกปรกทั่วไป และการชำระล้างความสกปรกที่เกี่ยวกับบาป และการออกจากความชั่วร้าย แม้ว่าชาวตะวันตกบางประเทศยังเชื่อว่าเกลือเป็นวัตถุหรือสสารที่บริสุทธิ์ มีความเชื่อเรื่องเกลืออยู่ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยชำระล้างสิ่งชั่วร้ายและทำให้เกิดความบริสุทธิ์ แต่มีเกลืออีกชนิดหนึ่งที่มีสีชมพูน่ารัก ถ้ามีคนมาถามว่าคุณรู้จักเกลือชมพูหรือไม่ อาจจะมีหลายคนที่เกิดอาการงงสักหน่อย และบอกว่าอะไรนะ เกลือสีชมพู หรือเกลือหิน ที่มีสีสวยงามมีแหล่งกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเกลือที่ดีที่สุดอีกแหล่งหนึ่งบนโลก กล่าวกันว่าเป็นผลึกเกลือที่เกิดจากการระเหยของน้ำทะเลเมื่อ 250 ล้านปีมาแล้ว จากนั้นเกิดการบีบอัด จนทำให้เกิดเป็นโครงสร้างผลึกที่สมบูรณ์ของเกลือธรรมชาติที่ไม่มีสิ่งเจือปน ถือเป็นแร่เกลือที่บริสุทธิ์มากๆ จึงมีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกายด้วย ซึ่งประเทศแถบปากีสถาน เนปาล ทิเบต และอินเดีย จะเรียกเกลือสีชมพูว่าเกลือหิมาลัย เพราะเกลือสีชมพูนี้มีต้นกำเนิดในเทือกเขาหิมาลัย และมีแหล่งเกลือขนาดใหญ่ในปากีสถาน เกลือหินสีชมพูที่มีจำนวนมากที่สุดจากการทำเหมืองแร่ในช่วงมากกว่า 300 นะคะ กิโลเมตรนะคะ เรียกว่าเกลือสีชมพูตามสีของเกลือ เกลือชนิดหนึ่งในมวลอาจจะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เซนติเมตรถึง 5 เซนติเมตร ซึ่งเป็นหินดิบพิเศษ ส่วนเม็ดนะคะที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3-5 มิลลิเมตร ถูกนำมาใช้นะคะในโรงงานพิเศษ ส่วนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า 0.85 มิลลิเมตร เป็นชนิดผง สามารถนำมาใช้สำหรับปรุงอาหารได้ มีความเชื่อว่าเกลือมีผลในการทำความสะอาด และใช้สำหรับการทำพิธีเพื่อความบริสุทธิ์ในศาลเจ้า และสถานที่อื่นๆในวันขึ้นปีใหม่ หากเอาเกลือโรยไว้เหนือธรณีประตู เชื่อกันว่าเกลือสามารถขับไล่สิ่งที่ชั่วร้ายให้ออกไปได้ แม้กระทั่งพิธีกรรมตามวัดหรือศาลเจ้าด้วย นอกจากนี้เกลือที่นักมวยปั้มนะคะซูโม่ใช้โปรยหว่านในวงแหวนก็มีความเชื่อที่เกี่ยวกับความบริสุทธิ์ ประเพณีนี้เกิดขึ้นมานานตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ของซูโม่ ซูโม่เป็นกีฬามานานมาช้านานมากแล้วนะคะ และยังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมชินโตในช่วงสมัยเฮอัน เพราะถือเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เกลือจะถูกโรยและสถานที่นั้นจะถือว่ามีความสะอาดบริสุทธิ์ ซูโม่โรยเกลือเพื่ออะไร ก็เพื่อชำระล้างร่างกายและจิตใจของผู้เข้าแข่งขันให้สะอาดบริสุทธิ์ และเพื่อให้การแข่งขันนั้นเป็นไปด้วยความยุติธรรม และเป็นกุศโลบายในการตัดสินผู้แพ้ชนะ เพราะการแข่งขันซูโม่เมื่อผู้แข่งที่สามารถดันคู่ต่อสู้ออกนอกเส้นสนามได้คือผู้ชนะ ผู้ที่ถูกดันออกไปนอกเส้นสนามแข่งขันจะมีเกลือติดที่ฝ่าเท้า ทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจว่า ตัดสินนะคะว่าออกนอกเส้นสนามแล้วถือว่าเป็นผู้แพ้ ผลการทำให้เกิดความบริสุทธิ์ของเกลือหิมาลัย เกลือสีชมพู เกลือสีชมพูบริสุทธิ์อาจจะมีความแตกต่างกันตามแหล่งของหินหิมาลัย เช่น หินเกลือจากทิเบต และในเทือกเขาหิมาลัย ก็สามารถกล่าวได้ว่าจะมีประสิทธิภาพสำหรับการทำให้เกิดความบริสุทธิ์นะคะ เรียกว่าเลมิน เปรียบเป็นภูเขาของเทพเจ้าและพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุแห่งความเชื่อมาช้านาน เพราะเทือกเขาหิมาลัยเป็นจุดกำเนิดเกลือสีชมพู เกลือหิมาลัย เกลือหรือว่าหินนะคะ หิมาลายัน ที่สามารถพบได้ในเทือกเขาหิมาลัย และมีพลังบริสุทธิ์สูง และสามารถนะคะนำมาใช้ไม่เพียงแต่เป็นหินเพิ่มอำนาจ แต่บางแห่งยังนำมาทำให้บริสุทธิ์ ทำเป็นยันป้องกันด้วย นอกจากนี้เกลือสีชมพูยังสร้างไอออนลบ และใช้ความชื้นทำให้บริสุทธิ์ โดยการสร้างไอออนลบขึ้นมา นอกจากความเชื่อเรื่องความสะอาดบริสุทธิ์แล้ว เกลือสีชมพูยังอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายต่อสุขภาพนะคะร่างกาย อาทิเช่น ช่วยบำบัดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโดยสูดไอเกลือบริสุทธิ์ ปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกาย และช่วยปรับความดันเลือดให้สมดุล ให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และปรับสมดุลการเผาผลาญ ช่วยรักษาโรคผิวหนังต่างๆ เช่น เมื่อแช่น้ำเกลือสีชมพูด้วยคุณประโยชน์จากแร่ธาตุมากมายทำให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุเพื่อฟื้นฟูและบำรุงผิวหนัง ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้า อาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อต่างๆ ช่วยลดปัญหาผิวหนัง สิว ผดผื่นนะคะ และทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น ผุดผ่อง สดใสดูมีออร่า ช่วยปรับระดับความสมดุลของน้ำตาลในเลือด ช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการดูดซึมอาหารในลำไส้เล็ก ช่วยกระจัดเสมหะในปอด และเคลียร์เสมหะในโพรงไซนัส ช่วยให้หลับสบาย ผ่อนคลาย เพราะเกลือชมพูช่วยกระตุ้นการทำงานของกระแสไฟฟ้าภายในเซลล์ในร่างกาย ช่วยให้นอนหลับสบายมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ถ้านำไปผสมในเครื่องดื่มต่างๆ จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุและสารไอโอดีน และป้องกันโรคท้องผูกได้อย่างดี ช่วยเพิ่มการหลั่งน้ำลาย ปรับสมดุลในช่องปาก ช่วยละลายไขมันและขจัดโลหะหนักออกจากร่างกาย และนอกจากนำมารับประทานและดื่มแล้ว ยังทำเป็นลูกประคบใช้บรรเทาอาการปวดท้อง สามารถนำเกลือชมพูไปประกอบในอาหารต่างๆ หรือใช้หมักปลา ล้างเมือกคาวปลากำจัดกลิ่น และหมักเนื้อสัตว์ต่างอื่นๆนะคะ ได้โดยที่รสชาติยังคงเดิม นำไปห่อผ้าแล้ววางตามตู้อาหารและจุดที่ต้องการเพื่อดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ วันละ 3 คลิปนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีเว้นนะคะ คลิปที่ 1 คลิปแรกจะลงตอนเช้า 9:30 นค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบ 2 ทุ่มค่ะ ประมาณทุ่ม 45 ค่ะ หรือ 19:45 น.ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถนำไปแชร์หรือแบ่งปันให้คนที่คุณรักได้ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวัน โดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter นะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สะดวกที่สุดก็ คือเข้ามาคุยกันใน LINE นะคะ LINE @sp888 นะคะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ เพราะว่าจะรับคนได้เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใน LINE นี่มันได้ 500 คนเอง แต่ว่าอันนี้มันเป็นพันคน เป็นได้หลายพันคนเลยนะคะ เป็นหมื่นคนก็ได้ค่ะนะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กได้ให้ไว้นะคะ ที่ด้านล่างมุมด้านขวามือนะคะ สแกนแล้วก็เข้ามาคุยหรือสอบถามอะไรกันได้นะคะ อันนี้ก็จะคุยกันได้เลย เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะโทรคุยกันได้ เพราะว่าอันนี้จะเป็น LINE แอดมันจะของพี่เล็กจะมีคนมากกว่า500 คนนะคะ เพราะว่า 500 คนนี้ถ้าเกิน 500 คนเนี่ยถ้าเป็น LINE ธรรมดามันจะเต็มอะค่ะ มันต้องเป็น LINE แอดมันถึงจะได้รับคนมากกว่า 500 คนนะคะ เวลามีคนเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะไว้ คุยกันคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ